สวัสดีครับ พบกับ Ford Talk เดือนกันยายนนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงได้เห็นภาพแรกของ Ford Ranger Generation ใหม่กันแล้วนะครับ ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ และเรื่องราวอื่น ๆ มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดี ๆ จาก Ford ครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ คงจะได้เห็นภาพรถลายพรางของ Ford Ranger Generation ใหม่ หรือที่เราเรียกว่า Next Generation ของ Ford Ranger ที่จะเปิดตัวในปีหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ เป็นภาพที่น่าตื่นเต้นมากครับสำหรับ Next Generation Ford Ranger นะครับ มีการพัฒนาต่อยอดมาจากคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Ford Ranger ในรุ่นปัจจุบัน ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับจำหน่ายทั้งในประเทศและส่งออกไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกครับ โดยในรถรุ่นใหม่นี้นะครับ ได้รับการพัฒนามาจากความใส่ใจในความต้องการของลูกค้า ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้จริง เป็นรถกระบะคู่ใจครับ ที่ใช้ได้ทั้งการทำงาน ใช้กับชีวิตครอบครัว และเป็นเพื่อนเดินทางในวันหยุดพักผ่อนครับ และแน่นอนครับ นอกจากจะเป็นรถกระบะที่เกิดมาแกร่ง Ford Ranger Generation ใหม่นะครับ ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ สมรรถนะความปลอดภัย และการใช้งานแบบอเนกประสงค์ที่ดีที่สุดในตระกูล Ford Ranger ครับสำหรับเราทุกคนที่ Ford นะครับ การพัฒนา Ford Ranger Generation ใหม่ เปรียบเสมือนการเดินทางที่เปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น มีคุณค่า เราใส่ใจ เราตั้งใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดครับ เราทุกคนนะครับตั้งตารอที่จะแบ่งปันเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น ให้กับลูกค้า Ford ทุกท่านได้ทราบอย่างต่อเนื่อง อดใจรอสักนิดนะครับ ทุกท่านทราบดีนะครับ Ford ให้ความสำคัญสูงสุดในการดูแลลูกค้า เราดูแลลูกค้าเปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันครับ เราใส่ใจในทุกรายละเอียดของการบริการ เราเสริมนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราครับ ล่าสุดครับ เราได้เปิดตัวโปรแกรม Ford Care ที่พัฒนาต่อยอดมาจากโปรแกรมการขยายการรับประกันคุณภาพรถยนต์ หรือที่เรียกว่า Premium Extended Warranty นะครับ โดย Ford ได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้น ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษารถยนต์ลง เพิ่มความอุ่นใจในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ โดยโปรแกรม Ford Care นะครับ จะให้ความคุ้มครองต่อเนื่อง หลังสิ้นสุดการรับประกันคุณภาพรถยนต์จากโรงงานครับ ขยายการรับประกันคุณภาพครอบคลุมชิ้นส่วนกว่า หนึ่งพัน รายการ ที่เราเรียกว่า Gold Package ครับ และเรายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ ที่ให้ความคุ้มครองเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง ที่เราเรียกว่า Driveline Package ครับ ลูกค้าที่เป็นสมาชิกนะครับ จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมมากขึ้นในราคาเท่าเดิมครับ เช่น เพิ่มการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานถึง ห้า ปีนะครับสำหรับ Go Package และนานถึง เจ็ด ปีครับสำหรับ Driveline Package และยังได้รับนะครับส่วนลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อโปรแกรมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และโปรแกรมการบำรุงรักษาตามระยะทางครับ และพิเศษครับ สามารถเลือกผ่อนชำระค่าบริการโปรแกรม Ford Care ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบ เดือน ผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทย และบัตรเครดิตกรุงศรีครับ พลาดไม่ได้นะครับสำหรับโปรแกรมดีๆแบบนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ เราได้จัดกิจกรรม ฟอร์ดเติมฝันเกษตรกรหญิงรุ่นใหม่ เชิญชวนเกษตรกรหญิงนำเสนอโครงการเพื่อสร้างความสำเร็จในแบบฉบับของตนเองครับ ซึ่งมีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมมากมาย แต่ละโครงการเนี่ยบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆ ทำให้เราได้เห็นนะครับพลังของคนรุ่นใหม่ในการทำงานการเกษตร ซึ่งมีมุมมองที่แตกต่างออกไป น่าประทับใจมากครับ ฟอร์ดขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ชนะโครงการ ฟอร์ดเติมฝันเกษตรกรหญิงรุ่นใหม่ ได้รับเงินรางวัลมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสน บาท และได้สิทธิ์ในการใช้รถกระบะ Ford Ranger นานถึง สาม เดือนครับ ในโครงการนี้นะครับ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากลุ่มเกษตรกรหญิงไทยในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยมีศักยภาพในการยกระดับธุรกิจของตนเองให้ทันสมัย กล้าทำในสิ่งใหม่ๆ พร้อมปรับตัวรับความท้าทายตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปครับ มีความพยายามสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จในแบบฉบับของตนเอง แน่นอนครับ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศครับ ตรงกับแนวคิด Live the Ranger Life หรือการใช้ชีวิตแบบ Ranger ครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานที่สมบุกสมบันในทุกงานเกษตร และเป็นยานพาหนะที่พร้อมพาเกษตรกรหญิงไทยก้าวสู่ความสำเร็จในการประกอบอาชีพครับ และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรหญิงไทย มีความรู้มีความสามารถในการทำธุรกิจในยุคดิจิทัล ฟอร์ดยังได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ อบรมพัฒนาธุรกิจการเกษตร ผ่านช่องทางออนไลน์ ในหัวข้อรู้จักชาวเน็ตไทย และทำการตลาดดิจิทัลอย่างไรให้ปังกับ Google สนับสนุนข้อมูลโดย Google ประเทศไทยครับ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสการเรียนรู้เสริมทักษะด้านดิจิทัลให้กับเกษตรกรหญิงไทย ผู้เข้าร่วมโครงการในทุกๆคนครับ ในนามของ ฟอร์ด ประเทศไทยนะครับ ผมรู้สึกปลื้มใจจริงๆ ที่มีส่วนผลักดัน ส่งเสริมเกษตรกรไทยให้พัฒนาเศรษฐกิจในระดับชุมชนอย่างแท้จริง เราจะมุ่งมั่นสร้างโอกาสดีๆต่อไปครับ สำหรับกิจกรรมดีๆของ ฟอร์ด ประเทศไทยนะครับ เรายังทำต่อเนื่องเสมอมา โดยในโอกาสครบรอบฉลอง ยี่สิบห้า ปีของ ฟอร์ด นะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ศูนย์การเรียนรู้ ฟอร์ด เพื่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือที่เรียกว่า เฟล็ก ได้จับมือกับพันธมิตรนะครับ ในโครงการ COVID Relief Bangkok ระดมทุนนะครับ จากพนักงานของ ฟอร์ด และบุคคลทั่วไป ได้มากถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เรานำไปช่วยเหลือชุมชนต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มอบสิ่งของเครื่องใช้นะครับที่จำเป็นพร้อมทั้งอาหารให้กับหลายๆพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครครับ ฟอร์ดมีความภาคภูมิใจนะครับที่พนักงานของเรามีส่วนร่วมในการแสดงพลังน้ำใจช่วยเหลือสังคมในโอกาสที่ฟอร์ดครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สอดคล้องกับพันธกิจที่เรายึดมั่นมาโดยตลอดครับ โครงการ COVID Relief Bangkok นะครับ เรายังเปิดรับบริจาคอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่สนใจร่วมบริจาคนะครับ สามารถดำเนินการผ่านเว็บไซต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ สำหรับในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ฝนยังตกบ่อย และสถานการณ์โควิดยังน่าเป็นห่วงนะครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยความห่วงใยจากฟอร์ดประเทศไทย สวัสดีครับ